สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผมน้าอัมช่องนานทีได้เที่ยววันนี้เราไม่ได้เที่ยวเหมือนเดิมครับเราจะไปชมทุ่งนาไปดูข้าวที่เราหว่านไว้นะครับโดยเจ้ารถคันนี้ครับผมไปดูพร้อมกันเลยครับว่าทุ่งนาเส้นทางวันนี้ฝนลงด้วยจะเป็นยังไงไปชมกันที่ทุ่งนาได้เลยครับไปครับออกเดินทางกันไปทุ่งนาของเราครับวันนี้เราใช้เจ้า caribbean นะครับ เราจะไปดูว่า เส้นทางที่ลงทุ่งนารถเราจะลงได้ไหมวันนี้เราไม่เดินนะครับเราจะขับรถไป โดยจับ caribbean น้อยนะครับ ตอนนี้เดินต้องขับรถผ่านหมู่บ้านก่อนนะครับ หมู่บ้านของเราตั้งอยู่นะครับหมู่บ้านใหม่โพชัยตำบลห้วยหิราชนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมไปชมกันเลย จะเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาลงตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังเปิดเป็นโหมดขับ2ก่อนนะครับ เลี้ยวขวาไปตรงนี้นะครับ ครั้งแรกใน รอบหลายปีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเส้นทางนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับตั้งแต่ ประมาณ20กว่าปีที่แล้วครับ เป็นทางเกวียนเหมือนกันครับ ก็ใช้งบประมาณในการใช้จ้างชาวบ้านนะครับขุดตรงนี้นะครับให้ชาวบ้านทุกคนมีส่วนร่วมนะครับในการสร้างถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะมีงบประมาณมาให้นะครับ ใครขุดได้ เมตรเท่าไหร่ก็คิดตาม จำนวนที่ตั้งไว้นะครับ ให้ดูรอบนอกครับ ก็เรามาเจอชาวบ้านนะครับกำลังขุดมันสำปะหลังกันอยู่นะครับ ไอ้มันนี่เขาจะลงช่วง น่าจะเป็นมัน3 เดือนนะครับ ต้นแค่นี้นะครับแต่หัวมันใหญ่มากนะครับได้ผลผลิตที่ดีมาก อันนี้ทุ่งนาอีกแปลงของชาวบ้านนะครับ ยังไม่ได้ดำนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวลงตรงนี้นะครับเลี้ยวขวา ตรงนู้นข้างหน้าครับจะมีถนนนะครับ ถนนเส้นนี้ใช้คนขุดนะครับ รวบรวมชาวบ้านนะครับขุด จนไปถึงลำห้วยนู่นนะครับจะมีลำห้วย ครับเป็นโครงการอะไรสักอย่างนะครับของภาครัฐ เมื่อสมัยก่อนนะครับ ก็ทุ่งนาแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่เรามาถ่ายวันนั้นนะครับคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ได้ผลมาวันนี้นะ เขียวมาก ตอนนี้เราไต่ตามคันนานะครับ หวาดเสียวครับ ฐานล้อ caribbean จะแคบหน่อยนะครับ การไต่ ถนนการไต่คลองอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างจะ อันตรายนะครับ ต้องใช้ ประสบการณ์นะครับ ต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการขับ อันนี้บริเวณทุ่งนาของชาวบ้านนะครับ ก็เป็นของญาติพี่น้องกันทั้งหมดนะครับ นี่เจ้าเบียนของเรา ไปชมกันต่อครับ ลงไปทุ่งนาของเรา โดยเจ้า caribbean น้อย หรือเจ้าแมงวีน้อยนะครับ ตามในกลุ่มของเราเรียกกัน โอ้โห โยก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  นี่ครับ ก็ได้ประมาณ อาทิตย์กว่านะครับข้าว แปลงนี้ก็หว่านพร้อมกันกำลังจะขึ้นครับ กำลังจะขึ้นแล้ว โอ้หนามไผ่ โอ้ของเราขึ้นเนี่ยครับขึ้นดีมากเลย นะครับต้องตบมือให้กับ คนที่มาหว่านให้นะครับ เป็นญาติพี่น้องของเรานะครับมาช่วยหว่านเดี๋ยว เดินเข้าไปดูเดี๋ยวต้องเหยียบกิ่งไม้ไปนี้ก่อน มุดเข้าไปจอดตรงนี้อึ๊บ นี่ครับกำลังจะขึ้น นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปดู นี่ครับข้าวกำลังขึ้นครับ โชคดีหน่อยวันนี้ได้ฝนมานิดนึงนะครับเมื่อคืนก็ตกไม่แรงครับ วันนี้ก็ตกตอนประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับ จะตกแบบปล่อยๆนะครับเพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่นี้เอง นะครับ แปลงนี้ก็กำลังจะขึ้นนะครับ ก็ถ้าใส่ใจดูแลก็จะได้ผลผลิตนะครับแต่ถ้าไม่ได้ใส่ใจ ก็ผลผลิตก็จะน้อยนะครับเพราะว่าอีกต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกหญ้าแหละครับจะเกิดขึ้นมาแข่งกับ ข้าวพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าที่ ไอ ช่องว่างระหว่างต้นข้าวกับที่เราหว่านนี่ก็ถือว่าหนาอยู่นะครับอันนี้ยังขึ้นไม่หมดนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเผื่อมันตายแล้งด้วยเผื่อมีหน้าแล้งนะครับ วันนี้เรากะว่าจะมาลุยโคลนด้วยนะครับ โคลนทุ่งนาแต่ไม่มีโคลนครับสงสัยได้ กลับเหมือนเดิม <laughs> นะครับ อันนี้ต้นมะขามนะครับ สมัยก่อนก็จะขุดปูน้อยนะครับขุดปูน้อยมาแล้วก็ได้ต้นมะขามต้นนี้แหละครับตำปูใส่มะขามโคตรอร่อยแซ่บเวอร์นะครับแซ่บอีหลีครับพี่น้องเฮา วิถีอีสานเท่านั้นครับพี่น้องเฮาถึงสิรับรู้ได้นะครับ ท้องทุ่งนาเฮาก็บ่มีหยังให้ถ่ายมากมายครับ ไม่มีอะไรให้ถ่ายมากมายนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่ทำอะไรเลย แปลงนี้ก็กำลังจะขึ้น แต่ตรงนี้ยังไม่ขึ้น ขึ้นยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถลงไปวิ่งเล่น ทุ่งนาสักหน่อยนะครับ ไปกันเลยครับ เราจะไปถอยรถมานะครับ เราจะไปวิ่งเล่นรอบต้นไม้สักรอบนะครับ แล้วก็จะกลับกัน ก็เหนื่อยได้เรื่องเหมือนกันครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกท่านนะ วันนี้เราขากลับนะครับ เราจะเอาไอ้เจ้าเบี้ยนตัวนี้นะครับ ไปวิ่งตรงนู้นนะครับ เห็นไหม ตรงต้นไม้ ตรงไม้ แล้วก็จะวิ่งอ้อมไปตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะไปขึ้นตรงนู้นนะครับ ไปดู ไปขึ้นตรงคันนาตรงนู้น แอบขึ้นนะครับ ขนาดแอบขึ้นนะ <laughs> คงไม่มีใครเห็นแน่นอนนะครับ เราแอบขึ้นนะครับ ทุ่งนาญาติเราเอง <laughs> คงไม่เป็นไรนะครับ เราจะแอบไปดูนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็สตาร์ทรถแล้วครับ ถอย ถอย ถอยครับ ถอย ถอย ถอยนะครับ ไปแอบขึ้นตรงคันนานะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ขับสี่เลย ฝนตกนะครับฝนตกนึกว่าน้ำจะขังนะครับปกติ ถ้ามันไม่ตกแรงมันก็จะไม่ขังนะครับทุ่งนาแถวบ้านเรา เราจะไปแอบขึ้นตรงนั้นครับคงไม่มีใครรู้ครับ ไม่มีใครรู้เขาจะรู้ก็เพราะคลิปนี้แหละ <laughs> ไปแอบขึ้นตรงนู้นนะครับไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ไปกันเลยขับ2เกียร์2นะครับ เจ้า caribbean น้อย ไปได้สบายอยู่แล้วครับเพราะว่า ไม่มีขี้ดิน ขึ้นตรงไหนดีเขาจึงจะไม่ด่า เราจะขึ้นทะแยง ขึ้นตรงนี้นะครับน่าจะขึ้นได้เราจะขึ้นตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตรงๆเลยลองดู เราเดินไปดูลายทางขึ้นก่อนครับ เราจะขึ้นตรงๆด้วยระบบขับ2ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหม อ๋อตรงนี้มีทางรถมาเหมือนกัน เราจะวิ่งขึ้นตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับไม่สูงมากครับแต่ถ้าในกล้องไม่สูงนะ แต่ตามภาพจริงก็สูง นะครับ เดี๋ยวเราจะแอบขึ้นตรงนี้นะครับ แอบขึ้นตรงนี้เลย ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ
เดี๋ยวลองจะขับขึ้นด้วยเกียร์ขับ2นะครับขับ2แบบธรรมดา
ขึ้นเนินคันนา
นะครับไปดูกันได้เลยครับว่าจะขึ้นได้หรือบ่ได้
ทุกคนครับอยากจะบอกว่า <laughs> มันไม่ติดลมนะครับเราไม่ได้ใช้ขับ4เหมือนเดิม นะครับก็ต้องใช้ขับ2ขึ้นได้แบบง่ายมากนะครับก็ถือว่าขึ้นได้สบายนะครับเพราะทางมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ให้ดูมีแค่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหน้าฝนเราจะมาลองให้ดูใหม่ครับว่าจะเป็นยังไงจะมันไหมจะได้ใช้วินกันไหม คันเดียวคนเดียวจะเป็นยังไงเราแอบมาถ่ายไม่มีใครรู้ครับ ไม่มีใครรู้จริงๆก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับวันนี้ผมเจอแปลงนาดำนะครับแปลงนาดำนะครับของพี่วุฒินะครับ พี่วุฒิ เป็นเพื่อนบ้านของเราเนี่ยแหละครับเราจะพาไปดูว่าแปลงนาดำที่เขาดำเองนะครับจะสวยงามขนาดไหนครับที่แปลงนี้แต่ก่อนนะครับกบเขียด กุ้งหอยปูปลาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ กระปู ปูนานะครับภาษาอีสานเรียกกระปูนะครับกับปูอีปูนาเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะพาไปเมืองนะครับพาไปดูนะครับจะพาไปดูข้าวนาดำไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับ เป็นข้าวนาดำส่วนหนึ่งนะครับ ที่ถอนต้นกล้านะครับ ถอนต้นกล้าแล้วก็มาดำนะครับ กำลังจะสวยเลยนะครับ อันนี้น่าจะทำคนเดียวนะครับ พี่วุฒิทำคนเดียว นะครับ ก็สวยงามครับโดยภาพรวมนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ข้างหลังรู้สึกนี้จะเป็นหวานนะครับ เราเดินลงมาเหยียบของเขาเฉยเลย แต่ยังไม่มีข้าวขึ้นนะครับ กำลังจะขึ้นนะครับ แปลงนี้สวยครับ ข้าวนาหวาน สวยมากครับ เขียว ช่วงนี้ดูอะไรก็สวยครับ ถ้าเป็นสีเขียวดูอะไรก็สวยไปหมด ก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่อง YouTube นานทีได้เที่ยวโดยผมน้าอัมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ในช่อง YouTube นานทีได้เที่ยว ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกหนึ่งกำลังใจทุกหนึ่งไลค์นะครับ ก็เป็น กำลังใจให้เราได้สร้างผลงานใหม่ๆขึ้นมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สุดท้ายนี้สวัสดีครับ